สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานของวันนี้นะคะ เรามาฟังประโยชน์ดีๆจากแครอทก่อนนะคะ อย่างเช่น เพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบไหลเวียนของเลือดนะคะ 2. เพื่อป้องกันมะเร็ง 3. บำรุงสายตา 4. เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ 5. นะคะ ปรับปรุงระบบย่อยอาหาร 6. บำรุงผิวให้เปล่งปลั่งนะคะ 7. เสริมความแข็งแรงของฟันนะคะ 8. เพิ่มประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันนะคะ 9. มีฤทธิ์ขับพยาธิ 10. เป็นของว่างเพื่อสุขภาพได้ค่ะ สำหรับใบงานวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีรูปแครอทนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม และก็เขียนแครอทภาษาไทย และก็แครอทภาษาอังกฤษนะคะ ลงในช่องว่างที่คุณครูจุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับใบงานวันนี้ สวัสดีค่ะ